สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทู Server Global ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมเอซิเดควาครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาแนะนำในส่วนของทีมเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะว่าใน สี่ ตัวละครแรกเนี่ยเราควรโฟกัสไปที่ตัวละครตัวไหนดี เพื่อจะเป็นทีมที่ไปเล่นได้ในคอนเทนต์วงกว้างมากๆนะครับก็จะเป็นหน้าตาทีมนี้เลย แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราจะแวะไปพูดถึงในส่วนของระบบ Jumping ก่อน เพราะว่ามันมีอุปสรรคนิดนึงในการเล่นนะ ระบบ Jumping นะครับมันคือ quest แหละเป็นภารกิจเกมไกด์นะครับนำทางว่าเราควรเล่นอะไรยังไงบ้างในช่วงนี้ ก็ให้ไล่ทำตามนี้ไปเลยนะ โดยผมจะยกตัวอย่างระบบ Jumping ก่อนนะครับ อันดับแรกคือนะครับเออเราจะได้ตัวละครเทพเจ้านะครับคือเอสเทพเจ้ามา แล้วเราจะได้สิ่งที่เป็นใบแบบนี้มาครับ ซึ่งใบนี้เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าใบจัมป์นะครับผมซึ่งจะมีใบจัมป์สีทอง แล้วก็ใบจัมป์สีแดงนะครับที่เป็นระดับตำนานบวก แล้วก็เป็นใบจัมป์สีแดงที่เป็นระดับตำนานนะครับแยกออกจากกันนะ โดยใบจัมป์นะครับทองเนี่ยจะใช้ได้กับเอสเทพเจ้าเท่านั้น มันจะทำให้เอสเทพเจ้าจากเลเวลหนึ่งเนี่ยขึ้นไปเลเวลตันเลยนะครับก็คือ หกสิบ เลยกดปุ๊บเนี่ยปลด limit เป็น หกสิบ เลย อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าใบจัมป์หรือว่าข้อดีของระบบ jumping นั่นเองครับ ทีนี้ถ้าเป็นตัวละครแดงบวกนะครับ มันจะเอ่อจัมป์ได้ถึงเลเวลห้าสิบนะ อาจจะจัมป์ได้ถึงเลเวลห้าสิบนะครับ ถ้าเป็นตัวละครแดงนะครับผม มันจะจัมป์ได้ถึงเลเวลหกสิบเลย แต่ว่าตัวละครแดงบวกเนี่ยมันจะจัมป์ได้ถึงแค่ตัวละครที่คือที่ชื่อว่าพีเน่เท่านั้น ก็คือในเกมนะครับมันจะมีตัวละครเกินพีเน่เนาะ แล้วก็ในระบบ jumping เนี่ยมันจะมีแจกตัวละครทั้งหมดในหน้านี้ อ่ะมันจะมีแจกทั้งหมดในหน้านี้นะครับ พร้อมกับแจกจำนวนใบจัมป์เท่ากับจำนวนตัวละครทั้งหมดในหน้านี้ แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวเกมนะครับออกแบบระบบมาไม่ดีหรือว่าตั้งใจผมไม่แน่ใจนะ ใบจัมป์นะครับมันจะได้ก่อนตัวละครพอคุณทำไปถึงหน้าสามเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหาแล้ว มันจะได้ใบจัมป์นะครับมาก่อนที่ตัวละครคุณจะได้ครบทำให้คุณไม่สามารถจัมป์เลเวลแล้วก็ไป quest ต่อไปได้ ตรงนี้เราต้องหาตัวละครจากช่องทางอื่นมาทดแทน ไม่อย่างนั้นคุณสามารถกดใบจัมป์ทิ้งได้ แต่ว่ามันไม่คุ้มนะ แนะนำว่าให้หาตัวละครแดงบวกจากช่องทางอื่น มาเพื่อกดใบจัมป์โดยนะครับเราจะไปเลือกตัวละครที่อยู่ด้านหลังสุด ในหน้าสุดท้ายหน้าสิบนะครับเวลาคุณไปเลือกตัวประจำนะ ให้คุณเลือกตัวหลังสุดครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเลือกตัวระหว่างทางเนี่ย มันจะมีโอกาสติดหล่มอีกรอบหนึ่งติด quest เหมือนเดิมนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเลือกตัวหน้าสุดท้ายไปเลยนะ ก็ตัวแดงนะครับตำนานจะมีเนียนะครับกับตัวคังุระโอโรจิ ส่วนตัวตำนานบทจะเป็นเพลตันนะครับแนะนำนะเพลตันแล้วก็จะเป็นเคลมิสนะ อันนี้อ๋อจริงๆตัวตำนานจะมีสไปซ์ด้วยอีกตัวหนึ่งนะผมลืมนะครับส่วนโคเซตเนี่ยจริงๆไม่ต้องแล้วแล้วก็สไปซ์ร่างนี้ก็ไม่ต้องแล้วเหมือนกันทากะเองก็ได้เหมือนกันนะเป็นตัวแดงตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกได้ แนะนำว่าให้มาเลือกจากหน้านี้นะครับ ทีนี้ ใบเลือกแดงบวกหาจากไหนเพิ่มเติม เอาในส่วนของกิจกรรมตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครเข้ามาเล่นเกมในช่วง สอง สัปดาห์นี้นะ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยมันจะมีใบเลือกชดเชยนะครับที่เขาแจกมานะ ตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกตัวละครได้จนถึงลูกี้เลย แต่ว่าให้เราเลือกตัวละครก่อนพีเน่นะครับ ซึ่งก็คือแนะนำเป็นเพลตันกับเคลมิสนะครับสองตัว เพื่อที่จะเลือกมาเป็นตัวละครหน้าสุดท้ายในการ jumping เอามาใช้ก่อน ถามว่าเอ้ยอย่างนี้เลือกตัวใหม่ไม่ดีหรอครับ จริงๆเลือกตัวใหม่นะมันดีกว่า แต่ถ้าคุณไม่เลือกตัวละครจากตรงนี้มา คุณจะไม่มีตัวละครไปทำ jumping ทำให้ quest มันติด ได้ คุณก็เลยไม่สามารถทำ quest ต่อได้ คุณอาจต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะได้ตัวละครเพื่อมาจำนะครับ ก็แนะนำว่ายอมยอมใช้ไปเหอะไม่เป็นไรนะตรงนี้นะ อีกกรณีหนึ่งก็คือในส่วนของร้านค้ากิจกรรมครับ ตอนนี้จะมี quest อยู่
Oh my, looks like you could use some new items.
ซึ่งจะเป็นร้าน ค้ากิจกรรม ตรงนี้นะครับใช้เพชรหนึ่งพันเจ็ด ร้อยเพชรนะ
Come have a look around.
ได้ใบเลือกตัวละครตำนานบวกไปหนึ่งตัวก็เลือกเพลตันหรือเคลมิดมาจำก็ได้ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของการหา ทั่วไปในเกมนะ
Curious about your fate?
ก็จะมีการเปิดกาชาปองโดยตรงครับ การเปิดกาชาปองโดยตรงเนี่ยให้เรามาที่ตู้ข้างบนนะ ตรงนี้ตู้ตัวละครตำนานบวกนะฮะจะใช้ Moonstone นะครับ อันนี้หรือตั๋วกาชาแบบนี้เท่านั้นไม่สามารถใช้เพชรเปิดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีเพชรนะครับคุณเอาไปลงกับตู้เทพเจ้าได้เลย โดยตู้เทพเจ้าอย่าลืมเปลี่ยนเป็น rate ยอนฮีนะครับผมโอเคไหมส่วนตู้ Moonstone นะครับให้เลือกตัวละครตรงนี้ครับแล้วก็เลือกตัวละครที่คุณต้องการจะได้ มันจะการันตีว่าไม่หลุด rate ไปเป็นตัวอื่นแน่ๆนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกได้เลยเพลตันหรือเคลมิสเพื่อเอามาทำระบบ jumping ได้ แต่ในกรณีที่สมมุติว่าคุณผ่าน quest jumping ไปแล้วนะครับ คุณค่อยมากดกาชา ก็ให้เลือกตัวละครใหม่ๆนะ ที่อยู่หลังจากพีเน่ครับ ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณผ่าน quest jumping ได้แล้ว หรือว่าคุณเอ่อได้จากช่องทางอื่นแล้วเนี่ย ก็จะมีตัวละครที่ใช้งานเนี่ยจะมีเป็นลูกี้นะครับ เป็นตัว sup แต่ว่าจริงๆเราจะใช้คริสแทนไปก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องเลือกมาก็ได้ มันก็จะมีพารานอสที่เอามาลง arena ได้นะครับ มีแฟดที่ลงทีมสถานะได้ หรือว่าทีมเอ่อ speed ได้ แล้วก็มีตัวทีม death อีก สอง ตัวตรงนี้ ถ้าคุณอยากเล่นทีมสถานะ มันจะเป็นตัวละครสำหรับเล่นทีม End Game ซะมากกว่านะครับ จะไม่ได้เหมาะกับผู้เล่นใหม่เท่าไหร่นักนะ ก็อาจจะเน้นเลือกตัวละครใหม่ๆนะครับ หรือเก็บเอาไว้เปิดใน patch ตัวละครใหม่เข้าก็ได้ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือการเติมเงินครั้งแรกครับผม เติมอะไรก็ได้ครับ สามสิบห้า บาทต่ำสุดนะครับ จะได้รับใบเลือกอัศวินตำนานบวก ตรงนี้ก็สามารถมาเลือกตัวละครที่มีก่อนพีเน่ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีพวกตัวละครทีม death นะ แน่นอนว่าเขาได้ชดเชยในใบชดเชยเมื่อกี้ที่ผมเอามาให้ดูแล้วนะครับ โอเค อันนี้เราพูดถึงในส่วนของ Quest Jumping นิดนึงนะครับ เพราะว่าน่าจะมีหลายๆคนติดปัญหานี้เนาะ ทีนี้กลับมาที่ทีมที่ผมจะแนะนำครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะแนะนำเป็นทีมที่ใส่ไกลเลยนะครับ จะไม่ได้แนะนำในส่วนของทีมเอ่อประชิดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมที่ไปได้ไกลกว่า แล้วก็ครอบคลุมกว่าแรงกว่าเนี่ยมันจะเป็นทีมที่ใส่ไกลแล้ว บวกกับตอนนี้ตัวเทพเจ้ามี rate up นะครับ หรือว่ามีกิจกรรมควบคู่ไปด้วย ถ้าเราเลือกที่จะเปิดตัวละครอย่างยอนฮีเนี่ยมันก็จะได้ของแถมเพิ่มเติมทำให้ปั้นได้ง่ายขึ้นครับ ตัวละครนะครับในนี้เนี่ยสี่ตัวเนี่ยจะเป็นตัวแจก สาม ตัวนะ ซึ่งก็คือจะมีไอรีนนะครับแจกในเช็คชื่อนะครับ ส่วนพีเน่กับคริสเนี่ยจะแจกในระบบ jumping ครับ ที่เราต้องหาคือตัวละครเทพเจ้ายอนฮีนะครับที่ต้องไปเปิดกาชาปองนะ โดยใช้เพชรที่ได้จากในเกมนั่นแหละ ไอรีนนะครับจะได้รับจากการใบเลือกเทพเจ้าจากการเช็คชื่อวันที่ สาม ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องเล่นไปก่อนนะครับ login สาม วันนะจะอยู่ในกิจกรรมตรงนี้ แล้วก็จะมีเช็คชื่อนะครับ อันนี้ได้คารินแล้วก็อันนี้นะครับผมนี่เช็คชื่อวันที่สามนะครับจะได้ใบเลือกเทพเจ้านะครับ ซึ่งใบเลือกเทพเจ้าเนี่ยมันจะมี สาม ตัวก็คือ S ไอรีนแล้วก็ลูดี้ซึ่ง S เนี่ยเราได้ หกสิบ แล้วตัดทิ้งเลย ส่วนลูดี้เนี่ยจะช่วยในการเล่น arena ทีมสถานะนะครับ ซึ่งไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่เป็นอย่างยิ่งนะ ก็ไม่จำเป็นต้องกดลูดี้มาตอนนี้นะครับ ให้กดไอรีนมาก่อนจะคุ้มกว่านะ ต่อมาครับไอรีนนะครับหลังจากที่เรากดมาแล้วเนี่ยมันยังไม่จบ เพราะว่าตัวละครมันต้องอัพเลเวลต่อใช่ไหมตรงนี้เนี่ยนะครับไอรีนนะฮะแนะนำว่าให้คุณนะครับมาซื้อเศษหินวิญญาณทุกสัปดาห์ มันจะซื้อได้สัปดาห์ละ ห้า ครั้งครับโดยใช้เศษหินวิญญาณสีทองอันนี้เศษหินวิญญาณสีทองนะครับสามารถ craft ได้จากการใช้หินวิญญาณสีแดง จากการลง dungeon ลาวาแหละนะครับ craft ขึ้นมาได้ ห้าร้อย แล้วก็มากดนะครับได้เออสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับได้สัปดาห์ละ ห้า เศษนั่นเอง จะทำให้เลเวลไอรีนเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนั่นเองครับ ส่วนตัวละครต่อมาครับพีเน่เนี่ยจะได้จากระบบ jumping หน้าที่ สาม นะ โดยต้องผ่าน quest เล่นเนื้อเรื่องแบบง่ายจบ หนึ่ง รอบก่อนนะครับซีซั่นหนึ่งนะครับจบ หนึ่ง รอบก็เล่นวันเดียวก็จบแล้วนะฮะแล้วก็จะได้พีเน่มาเป็นตัว support เนาะหลังจากนั้นครับเพื่อนๆจะสามารถซื้อเศษหินวิญญาณพีเน่ได้วันละหนึ่งเศษนะครับจากการใช้แต้มหินวิญญาณสีแดงธรรมดานี่แหละอย่าลืมมาซื้อด้วยนะครับ ตัวละครต่อมานะครับยอนฮีเทพเจ้านะครับจะเปิดได้จากตู้กาชา Step Up เทพเจ้า อย่าลืมเปลี่ยน rate up เป็นยอนฮีที่บอกไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็หลังจากที่ได้ยอนฮีมาแล้วนะครับให้คุณเปิดตู้กาชายอนฮีซ้ำไปเรื่อยๆนะครับตลอดไปเลย จนกว่าจะ หกสิบ นะครับเราควรมีตัวละครเลเวลหกสิบ ที่เป็นเทพเจ้าเนี่ยหนึ่งตัวใน ไอ ดี ครับเพราะว่าเกมนี้นะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าแก่นวิญญาณครับแก่นวิญญาณเนี่ยจะใช้ในการซื้อเศษตัวเทพเจ้า มันจะต่างจากตัวแดงบวกนะครับตัวแดงบวกเนี่ยสามารถใช้หินวิญญาณที่สามารถฟาร์มได้ง่ายๆเลยนะครับทุกทุกๆวันเนี่ยอยู่แล้ว ทำให้ไม่มีปัญหาในการทำเลเวล ส่วนหินวิญญาณสีทองที่เราใช้ซื้อไอรีนเนี่ยมันจะยังใช้ซื้อตัวละครใหม่ไม่ได้ ตอนนี้มันมีถึงแค่ลูดี้นะครับราเชลกับยอนฮียังซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วยอนฮีเนี่ยจำเป็นต้องใช้แก่นวิญญาณในการอัพเลเวลครับ โดยถ้าเกิดคุณเปิดตัวละครซ้ำเนี่ยแล้วซ้ำได้ตัวละครที่เลเวลตันแล้วนะครับ มันจะได้แก่นวิญญาณเพิ่มมา สมมติว่าคุณเปิดยอนฮีหกสิบแล้วนะ แล้วคุณเปิดยอนฮีซ้ำขึ้นมาเนี่ย คุณจะได้ยอนฮีอีกสิบเศษ แล้วก็จะได้แก่นวิญญาณเพิ่มอีก หนึ่งพัน เศษ หนึ่งพัน เศษมีค่าเท่ากับ สิบ เศษตัวละครการ์ดเทพเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะมีตัวละครเทพเจ้าเลเวลหกสิบ อย่างน้อยใน ไอ ดี หนึ่งตัวทุก ไอ ดี นะ ทุกบ้านควรตั้งเป้าไว้ว่าใน ไอ ดี ต้องมี หกสิบ หนึ่งตัวครับ ต่อมาครับคริสครับคริสจะได้จาก jumping หน้าแรกเลยนะครับก็คือเล่นในเรื่องบทง่ายบทแรกจบได้คริสเลยก็จะประกอบร่างเป็นทีมนี้ขึ้นมาโดยใช้เวลา สาม วันนะครับในการเล่นนะก็รอพีเน่แล้วก็รอไอรีนสามวันแล้วก็เปิดกระชวองรอยอนฮีนั่นเองครับ ต่อมาครับอุปกรณ์สวมใส่ครับจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับแต่อาจจะยังไม่ได้ตีบวกหรือว่ายังไม่ได้ขัดนะโดยอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในหน้านี้เนี่ยจะมีแจกทั้งหมดเลยนะครับจากระบบ jumping นะครับอย่างละหนึ่งอันผมไม่แน่ใจว่ามันมีเครื่องประดับสีแดงอันนี้ไหมนะแต่ว่าอันนี้มันหาง่ายไม่ยากนะครับอ่ะแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับยอนฮีฮันบกตรงนี้จะมีใน quest กิจกรรมตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเล่นทันนะมันจะมี quest สำหรับกิจกรรมครับ หาแป๊บ เดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ หายไปไหนเนี่ย อ๋ออันนี้ครับผมก็กิจกรรมจะอยู่ถึงวันที่หกธันวาคมนะครับตรงนี้อยู่หนึ่งเดือนเนาะใครที่มาเล่นตอนนี้ทันจะได้สัตว์เลี้ยงแดงบวกหนึ่งตัวครับแต่ถ้าใครมาเล่นไม่ทันก็ใช้สัตว์เลี้ยงเท่าที่มีไปก่อนนะไอเทมสวมใส่จะมีครบเลยครับสามารถใส่ setting เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้ได้เลยครับผม โดยนะครับนอกจากที่ผมแนะนำตรงนี้ไปแล้วเนี่ยจะมีในส่วนของประดับที่ช่วยในการเอาตัวรอดเช่นคุณยืนแทงไม่ไหวนะครับแล้วก็โดนอะไรไม่รู้แหละตายติดไฟเผาตายอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้หรือว่าเจอบอสที่มันต้องมีการใช้ skill พิชิตนะครับก็คือต้องใช้ตัวละครมาขัด skill บอส อ่าตรงนี้ถ้าเรา damage พอเราไม่ต้องใช้ตัวขัดบอสก็ได้นะครับแล้วก็ให้เราใส่ประดับเอาตัวรอดเข้าไปเพิ่มแทนโดยตรงนี้เป็นตัวอย่างนะไม่ได้หมายความว่าให้ใส่สร้อยเท่านั้นนะครับอุปกรณ์เครื่องประดับเนี่ยมันจะมีสามส่วน อ่ะดูจากข้างบนก็ได้มันจะมีสามส่วนนะครับโดยที่มี option เหมือนกันอันนี้คือสร้อยคออมตะครับจะทำให้คุณเนี่ยไม่ตายจากการเลือดหมดได้หนึ่งครั้งนะฮะก็สามารถใส่ติด ไอ ดี เอาไว้ได้เวลาเจอตัวละครที่ต้องใช้พลังพิชิตนะครับแล้วเราไม่อยากใส่ตัวขัดบอสเข้ามาก็ใช้ประดับอมตะยัดเข้าไปเลย โดยที่ถ้าเกิดไอรีนกับยอนฮีห้าสิบเนี่ยมันจะมี skill ชุบชีวิตในตัวเองอยู่แล้วส่วนพีเน่กับคริสก็สามารถใส่ประดับคืนชีพนะครับเพิ่มไปได้อีกนะอันนี้ก็เป็นทางเลือกในการใช้งานในการเอ่อประยุกต์ใช้นะครับ ต่อมาแผนการรบครับแผนการรบจะแนะนำให้สตาร์ทที่รูปแบบแทรกแซงสองนะครับเพราะว่าเป็นรูปแบบที่ใช้งานได้ค่อนข้างกว้างแล้วก็หลากหลายนะ โดยแถวหลังนะครับจะได้ความเร็วในการโจมตีแล้วก็พลังโจมตีส่วนเสริมเวทนะครับเพื่อนๆสามารถเสริมเวทได้เสริมพลังได้ off แผนได้เนี่ยนะครับโดยการ off เป็น off ที่มันเป็น off เกี่ยวกับ damage นะจะเป็นความเร็วในการโจมตีก็ได้พลังโจมตีก็ได้เจาะเกราะก็ได้หรือว่าเอ่อเพิ่มความเสียหายอะไรพวกนี้นะครับได้หมดเลยที่เป็นในแง่ของการทำ damage เพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้คุณสามารถผ่านด่านได้เร็วขึ้นนั่นเอง ต่อมาในส่วนของ Mastery นะครับ หลังจากที่คุณคุณเล่น Jumping ไปนะครับ มันจะมีใบ Jump Level บัญชีครับ ซึ่งจะ jump ให้เราไปถึงเลเวลหนึ่งร้อย กว่าๆเลยหนึ่งน่าจะหนึ่งร้อย นะ แล้วก็ใน หนึ่งร้อย เลเวลแรกเนี่ยจะมี Mastery อยู่ ซึ่ง Mastery นะครับจะมี สี่ อันที่ผมแนะนำให้ปรับนะ นอกนั้นเนี่ยใช้เอาอันบนหมดเลยได้ครับ โดยจะมีอันที่เลเวลยี่สิบห้า ครับ เลเวลยี่สิบห้า เนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage พิสัยไกลนะครับ หรือว่ายอนฮีกับคริสนั่นเองตีแรงขึ้น ส่วนเลเวลห้าสิบ นะครับจะเป็นการ buff damage skill วงกว้างนะครับ ก็คือยอนฮีกับคริส ส่วน หกสิบห้า กับ เก้าสิบ จะเป็นต้านทานสถานะนะครับ ช่วยให้เราไม่ติดสถานะในโหมดเนื้อเรื่องต่างๆนะ การที่เราเล่นเอ่อไอรีนเนี่ยนะครับ มันจะมี buff ต้านทานสถานะช่วยด้วยนะทำให้เราสามารถต้านทานสถานะได้ดีขึ้นครับ ต่อมาระบบศักยภาพครับ ระบบศักยภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ว่าตัวละครควรโฟกัสที่ประมาณไหนนะ โดยเอ่อมันจะมี แท็กติกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าเราอัพศักยภาพ รวมกันแล้วเนี่ยหาร เก้า ลงตัวนะครับ มันจะได้โบนัส status เพิ่มเติมติด ไอ ดี นะครับ มีผลทั้ง ไอ ดี ก็คือสมมติว่าคุณทำไอรีนหาร เก้า ลงตัวปุ๊บ คุณจะได้โบนัสป้องกันมา โบนัสป้องกันเนี่ยมีผลกับทุกตัวใน ไอ ดี คุณนะครับ การอัพ elixir นะครับ ก็จริงๆแล้วตัวละครอย่างเทพเจ้าเนี่ย มันต้องอัพจนตันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราอาจจะเลือก checkpoint นะครับ จากตอนแรกให้อัพไป สิบห้า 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 ก่อน ก็คือโจม สิบห้า ป้องกัน สิบห้า เลือด สิบห้า นะครับ หาร เก้า ลงตัวนะครับ ได้โบนัสนะ เอ่อ อันนี้จะเป็นทีมหลัก สี่ ตัวที่เราใช้ยาวๆเลยนะครับ ในช่วงแรกเนี่ย จริงๆก็ไม่ช่วงแรกหรอก คือเล่นยาว end game เลยอะครับ ทีมเนี้ย <laughs> ก็ให้โฟกัสไปเลย สิบห้า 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 แล้วขยับไป สิบแปด แล้วพอหลังจาก สิบแปด เนี่ยเป็น ยี่สิบเอ็ด พอเป็น ยี่สิบเอ็ด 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 แล้วเนี่ยจะมีแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ละตัว เช่น ไอรีนเนี่ยจะโฟกัสที่เลือดกับพลังป้องกันก่อนนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็อัพโจมตีแค่ ยี่สิบสอง พอ พีเน่นะครับก็จะเหมือนไอรีนนะ เน้นถึกนะครับ ส่วนยอนฮีกับคริสนะครับจะอัพเป็นโจมตีก่อน ยอนฮีเนี่ยเอาเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ได้ เอาป้องกันด้วยไว้ลง arena ส่วนคริสเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องโฟกัสป้องกันถึง ยี่สิบห้า ก็ได้ แล้วก็แชร์ไปอัพเลือดเพิ่มมา หนึ่ง เป็น ยี่สิบสาม เพื่อที่จะประหยัดทรัพยากรได้ครับ อันนี้ไม่ซีเรียสนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่ามันได้โบนัสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องอัพทุกตัวใน ไอ ดี อยู่แล้วนะ โดยเราจะให้ความสำคัญไปที่ตัวสายโจมตีหรือพิสัยไกลก่อน ก็คือสีเหลืองกับสีแดงเนาะพิสัยไกลก่อนแล้วก็สายป้องกันนะครับ อย่างไอรีนจะได้เป็นพลังป้องกัน แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสายสมดุลกับสนับสนุนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของเลือดนะเพิ่มเติมมา อันนี้จะเป็นเรื่องของ codex นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดเพิ่มเติมทีหลังนะ ส่วนตัวลำดับตัวละครนะครับ เราก็จะได้ทำตัวเทพเจ้าก่อน แล้วก็ตัวตำนานบวก ตัวลำดับตำนาน แล้วก็ที่เหลือค่อยเก็บรายละเอียดทีหลังนะ เวลาอัพก็อัพจาก สาม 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 หก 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 เก้า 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 สิบสอง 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 นะครับ สิบห้า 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 ก็เรามาโฟกัสที่ สี่ ตัวก่อน หลังจากนั้นถ้าเพื่อนๆอัพ สี่ ตัวเนี่ยเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็เอา เอ่อ elixir เนี่ยนะครับไปอัพศักยภาพให้กับตัวอื่นๆใน ไอ ดี นั่นเอง ระบบพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า rune นะ rune เนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น สอง หมวดนะครับหมวดแรกเนี่ยคืออัปเกรดพลังศักดิ์สิทธิ์ rune เนี่ยจะได้รับจากใบจัมด้วยใบจัมนะครับมันจะมีทั้งหมด ห้า หน้าครับเห็นขอบด้านซ้ายไหมมันจะมี ห้า หน้าครับ ใบ jumping จะจำให้ทุกหน้าไปจนถึงเลเวลสิบเลยอ่ามันจะจำขึ้นเลเวลสิบหมดเลยนะแต่ว่าเวลาคุณจะมาอัพต่อจากเลเวลสิบเนี่ยให้คุณทำแค่หน้าแรกพอครับเพราะว่าหน้าอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเพิ่มลดสถานะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมมองว่ามันยังไม่มีประโยชน์นะครับอะไรเท่าไหร่นักให้เน้นที่หน้าแรกพอหน้าแรกเนี่ยมันจะบวก status ติด ไอ ดี ให้นะครับโจมตีป้องกันเลือด critical ความเสียหาย critical เจาะเกราะตีต่อเนื่องอะไรพวกนี้นะครับเป็นต้น ส่วนอีกหมวดหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่า rune ต้นไม้นะครับหรือว่าปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์นะอันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างวุ่นวายนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรเยอะมากก็ไม่ต้องใส่ใจมากนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็น guideline เบื้องต้นนะครับว่าอัพในทิศทางไหนดีก็ให้อัพตามเส้นสีแดงขึ้นมาทางซ้ายนะครับแบบนี้ได้เลยนะ แต่ว่าไม่ต้องโฟกัสมากครับตรงนี้ เออในส่วนของระบบอัญมณีครับด้วยความที่เมื่อกี้เนี่ยระบบ rune เนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้ทำระบบ rune มากใช่ไหมครับทำแค่หน้าแรกพอเราจะได้เอา rune เนี่ยนะครับมาใช้ในส่วนของระบบอัญมณีแทนโดยอัญมณีนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะเปิดแค่หน้าสีเขียวข้างล่างสุดหน้าเดียวให้เราใช้เยลลี่แดงนะครับปลดล็อกหน้าสีฟ้ากับหน้าสีเหลืองเพื่อที่จะปลดล็อก status นะครับให้กับตัวละครยอนฮีแล้วก็คริสเพิ่มเติมหลังจากนั้นนะครับให้คุณไล่อัพ node ทั้งหมดเลยนะที่เป็นสีเหลืองเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยเนี่ย ขึ้นให้หมดเลยจนเต็มแล้วสิบเลย มันจะทำให้ยอนฮีกับคริสเนี่ยตีแรงขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็อึดขึ้นด้วยหลังจากนั้นคุณค่อยมาโฟกัสกับตัวไอรีนแล้วก็พีเน่ที่หลังนะ ถ้าเกิดคุณเล่นเป็นบิวสีอื่นเนี่ยก็ให้ไปปลดล็อกสีแดงกับสีม่วงด้วยแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยโฟกัสที่สีเหลืองก่อนเป็นหลักครับ ในระบบ jumping นะครับเพื่อนๆจะได้รับอัญมณีนะครับระดับตำนานมาจนครบ codex เลยซึ่งเยอะมากๆนะก็ให้เอาอัญมณีพวกนี้นะครับเข้าไปโยนผสมทิ้งซะ <laughs> เอาอัญมณีแดงนะครับตำนานนะครับไปผสมทิ้งทั้งหมดมันจะมีโอกาสออกเป็นอัญมณีตำนานบวกออกมาให้เราเอาอัญมณีตำนานบวกเนี่ยมายัดใส่ช่องใหญ่เอาไว้มันจะมีช่องใหญ่ห้าช่องในแต่ละหน้านะครับก็โยนเข้าไปเลยใส่ที่ตัวพิสัยไกลก่อน แล้วค่อยไปใส่ให้ไอรีกับพีเน่ที่หลังถ้ามันเหลือนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นทีมอื่นๆนะครับทางเลือกที่เอ่อเป็นทีมยอดนิยมอีกทีมหนึ่งนะครับก็คือทีมประชิดนะครับหรือว่าจะเรียกว่าทีมลิงนะเหตุผลที่เรียกว่าทีมลิงเพราะว่าทีมนี้เนี่ยมันจะมีพื้นฐานทีมที่ค่อนข้างถึกครับเมื่อเทียบกับทีมพิสัยไกลที่แนะนำไปเมื่อกี้เนี่ยทีมพิสัยไกลเมื่อกี้นะครับมันจะอึดขึ้นตามระดับ skill play ของผู้เล่นแล้วก็ระดับเลเวลของไอรีนด้วยแต่ว่าทีมนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาแบบพื้นฐานของตัวละครแล้วเนี่ยมันจะไม่ต้องทำอะไรมาก มันจะอึดในตัวมันเอง แต่ damage นะครับ โดยรวมแล้วแล้วก็ถ้าเอาความถึกแบบ end game แล้วเนี่ยทีมข้างบนจะดีกว่า ทีมนี้จะเป็นทีมทางเลือกสำหรับผู้เล่นในช่วงก่อนหน้านี้ ถามว่าเล่นได้ไหมตอนนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะ โดยจะมีตัวละครเป็นเดลโลนนะครับกับอีวานเป็นตัว support ทีมที่จะช่วยให้ถึกขึ้นนะครับเยอะมากๆเลย ส่วน support เรายังเล่นเป็นพีเน่เหมือนเดิม ตัว damage เปลี่ยนจากยอนฮีเป็นราเชลนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ หรือว่าคุณจะเล่นเป็นเอสเทพเจ้าก่อนก็ได้ Elixir ก็อัพคล้ายๆกันครับเดลโลนกับอีวานก็จะเล่นเป็น สิบห้า สิบห้า ก่อนแล้วเป็น สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ run เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามครับเพื่อประหยัดนะ ส่วนราเชลก็ไปใส่สุดได้เลยนะครับ เหมือนกับตัวของยอนฮีพีเน่เหมือนเดิม แล้วก็สุดท้ายนะครับ หน้าอัญมณีจะเปลี่ยนจากหน้าสีเหลืองที่ต้องโฟกัสเนี่ยจะเป็นหน้าสีแดง ซึ่งหน้าสีแดงเนี่ยต้องเปิดต่อไปอีกนะทำให้ค่อนข้างเปลืองทรัพยากรในการเล่นทีมนี้ครับ แล้วก็จะเอ่อมี damage ที่น้อยกว่าทีมพิสัยไกลอยู่แล้ว ผมเลยเชียร์ว่าตอนนี้โฟกัสไปที่การทำทีมยอนฮีไปเลยจะง่ายกว่านะครับ เล่นได้ง่ายกว่านะ ก็ในคลิปนี้น่าจะเอาประมาณนี้ก่อนสำหรับการโฟกัส สี่ ตัวละครหลักนะครับ เดี๋ยวเอาไว้จะมาลงรายละเอียดคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ